ผู้คนอยู่หน้าธนาคารเยอะเลยนะ
อืม
หลายคนเลย แล้วก็น่าจะแบบว่าเขา แนะนำตัวกันผมน่าจะจำไม่ได้นะ
เหรอ
ใช่ บางทีเอ่อผมเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะแบบว่า ความจำไม่ค่อยดี ความจำสั้น แต่ต้องอาศัย แบบว่า ค่อยๆค่อยๆแบบว่าเออ เหมือนได้ถ้าได้พูดคุยได้อะไร ต้องแบบมากระดับหนึ่งเนี่ยถึงจะจำได้ ประมาณนั้นน่ะเข้าใจไหม ให้ตายเลยคุณชอบเล่นน้ำฝนจริงๆด้วยเนี่ย